สวัสดีครับพี่น้องนะครับทักทายพี่น้องจะคลิปแล้วกันมาแล้วพี่น้องนะครับ จ่าเข้ามาแล้วนะครับจ่าองค์จ่าเอกเข้ามาหอดแล้วนะครับย่างเลาะไปใส่ผู้นี้นะครับกะน้องๆเพิ่นก็มาเตรียมโอ้สวัสดีครับ <laughs> อ่อนซ่อนท่าไหวเออโอ้อ่อนซ่อนท่าไหวโอ้ยเสียนนท์เออเอาเอาเอา โอ้ยนอนอ เออเออ
เอาเสาไร่สดแล้วติ ขึ้นมาน้ำหางหากระเสาอย่างเงี้ย
บรรยากาศครับพี่น้องนะครับซ้อมซ้อมกันนะครับ มาเตรียมเตรียมเพื่อไล่สดนะครับ ซุปเปอร์ตาเบ้าเอกกี้เฮากับมาฮอดแล้วนะครับ แล้วคุณกับยายพวงนะครับขายลูกชิ้นขายอันนี้กันนะครับอ่ะ นะครับ
ยังอ่ะ สวัสดีค่ะ ว่ารู้ละว่าทหารกองว่าสวัสดีค่ะ
เออประทันไทยอยู่กับสวัสดีเอาสามจะเฝ้า
สวัสดีค่ะ
ขนมเส้นนะจ้าขนมเส้นน้ำยาขี้กระเดียมจ้า
สามสอง
สวัสดีค่ะ
ยาเฝ้ากดซะก่อน หนึ่งสองสามโอเค
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องพี่เขมลำเพลิน Official นะคะ
เออเออ
ว่าไม่ยังไรค่ะพี่น้องฝากพี่น้องเขาไปกดติดตามช่องน้องจีนลำเพลิน Official ได้นะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ายับมาใกล้หนามันมืดเออ
ขนมเส้นนะจ้าน้ำยาขี้กระเดียม
อุ้ย
ได้แล้วโอ้ยว่าเป็นตาขี้เดียดแท้
เดี๋ยวบอกนะประเดี๋ยวคิดเรียบ
พี่น้องมาแล้วซุปตา
ป้า
ซุปตาพี่น้อง
พี่น้อง
สวัสดีครับ
ผมหรือไฟใหม่อ้อยนี่
ไฟไหม้อ้อยไฟไหม้อ้อย ไฟไหม้อ้อยไฟไหม้อ้อย
อ่าสื่อถึงความสกปรกน้ำไม่อาบเลยค่ะ
จริง <laughs> อ่ะเป็น เป็นยังเป็นอะไรนะน้องละ ล่ำก่อนนะ
ไล่สดดีดี
เอาฟังจักหน่อยนะ
ฮะ
เอาฟังจักหน่อย
บ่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 ได้บ่ได้
เอานิดเดียว
เปิดเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คน
ก่อนไหน
ฮะ
ที่ก่อน
คนยัง คนยังวะ
ก่อนนี่
นี่
หมอลำเฮฟวี่ มันขืนโอยได้นั่งอยู่บ่ โอยโอยจากไหนโอยฟังนะ
โอ้ย
เอาดีๆเอา
ว้า
หน่อยเดียวเครื่องเดียวท่อนเดียว มึงตายอีหลีเลยมือแรงท่านบ่อวยให้ลูกพี่ฟัง
ไปตายทั้งทั้งหมดเวทีหลุด
นะ
ไปตายทั้งเวที
ท่านบ่อวยให้ลูกพี่ฟังก่อนอวยเนี่ยจังหน่อย
โอ้ยคนตายทั้งเวทีฮะ
โอ้ยเด้น้องควันกี่แจ้งหัวไก่ขันปลุกเพเลยตกใจตัวตื่นนอนตอนนั้นกำลังฝันเมื่อสิมีสาวน้อยน้ำตาลอยลอยมาอ่อยมาอ่อนมาอ่อนท่วมหน้าน้ำตาหน่อยควายบอน
ขายหน้าขายตาเขาไปดู
เราเบิดเลย
ก่อนเลย
โอ้ยเด้นาง โอ้ยเด้น้องรุ่งยังแง่มือแตกเงียบหังเดียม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 หังอย่าเวอคือบ่ตามมีตาดาวเข้าเข้ามา บ่ดกาปากเจ้าเอาคมกูมาแรงมันห่มบองใบมากอด เอาเลยจังหน่อยนะ โอ้ยเด้นางหักบ่ได้อุกอังเหลือแต่น้องเป็นแฟนทางใจพี่ชายหมดแล้วแนวตัวอ่างมันหอยลอยน้ำแกงผู้อื่นเขาอยู่แย่งแฟนอ่างอยู่หลัง
เอาพอชาลี่กับมาติ
โอ้ยแน่จักหน่อย โอ้ยแน่หอย
โอ้ยบ่เป็นเดี๋ยวให้คนไปตายทั้งเวทีหลด
แก่แล้ว
โอ้ยอันรอฟังแน่
บัว เดี๋ยวเปิดในฟังกันเลยเดี๋ยวเปิดในฟัง
ที่บอกกันนี่ บ่ที่บอกมันเปียผู้ใด
เลย
เออ ผู้ใดก็นั่งอวยอยู่นี่แหละพี่น้อง
โอ้ยอยู่นี่ล่ะโอ้ยครับ
เออ จะเจ็บปวดอีหยังน้อยก็โอยน้อยก็โอยจักผู้ใดเหยียบ เออจักน้อยน้องสูก็โอย <laughs>
ขึ้นพอได้ก็โอ้ยอีก
เออ เอากินโอยยัง โอยยัง
โอ้ยเด้ชาย โอ้ยเด้ชาย
มันบ่สูงโพดบ่
โอ้ ยบ่ฮู้ว่าเว้าหยังต่อ
ไม่ไม่ไม่
โอ
ต้องปากมาด้วยปาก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 มานำเอาปากปากมานำโอ้ย
้ยเด้ โอ้ยเด้ชาย
เออ ใส่มุมปากบน
ฮะ เอียงก็
บันนี้ใส่ลูกกระเดือดีดลิ้นไหมดังตับตับมันสิออกมาเป็นจังหวะ
เฮ็ดจังได
อ๋อวันวันจูที่ไป
เฮ็ดจังได
โอ้มันเกี่ยวแต่เสียงแพะล่ะก็แนวนั่น
รถ
แบะ แบะ พี่น้องเอ้ยก็บ่เคยคือเคยฝันว่าผู้จบผู้งามคือปันปันที่เฮ็ดได้ตัวทีบตัวแดนคือกัน นะครับคันบ่บายดีก็บ่มาเป็นหมอลำน้อยๆล่ะเนาะ เนาะล่ะเนาะแบะโอ้ยเบิ่งฟังหมอลำเสยพุ่นน่ะเฮ้ย เฮ้ย <laughs>
ฮะ กำลังฟังเพลงอยู่ หรือใจน้องสื่อถือแต่ความรักก็สมัครเป็นเป็นตังนั่นเด้อไอ้าย
มันต้องลองยากเพราะนั่นลิ้นหอยเพราะนั่นก็ย่าลอง
เป็นยัง เอา
มันซ่อน
มันพื้นที่จำกัด
มันซ่อนหมู่เป็นเสียงมวนไว้พี่น้อง
พูดอะไรล่ะ
ทุกคนนั่นแหละ
โอ้บ่บังเจ้าของเนาะ
บัวเด้เสียง เสียงเสียงอ้ายเป็นเสียงแหลมๆเป็นบ่ม่วนน่ะ
โอ้เจ้าฟังเสียงอย่างของดูโพด
มันบ่ม่วนแหมมันมันบ่
คนอื่นว่ามวนกับสร้างเพิ่นตัวเนาะ
บัดผู้อื่น บัด บัดผู้อื่นเอ่ยโอยเออเออขึ้นมันก็มันม่วนแหมเอาเว้าอีหลีคือคือ
มันเป็นเอกลักษณ์เจ้าต้องบ่คือหมู่เจ้าต้องภูมิใจ
คนละแบบ
คือ
มันเอกลักษณ์ไผมัน
ไม่แต่แต่อย่างอย่างอนิสานี่คือเขาลองเขาร้องแล้วเสียงเสียงเขากังวานไหม
ขวด
อนิสาวรชัยเอาอีหลีอีหลีอันอันอันนี้คือไม่ไม่ได้อวยไม่ได้อะไรคือคือตามที่ฟังมาคือหล่าร้องร้องเพลงหยังกับมวน
ไอ้ยาฟ้าย่องข่อยได้บ่ข่อยอยากข่อยลืมหมอลำ
บ่ได้ย่องบ่ได้ย่องอันนี้คือเว้าอีหลี
ลืมหมอลำบ่แม่นดอก
ไม่ใช่คือคือเสียงอนิสาน่ะถึง
พรสวรรค์
ถึงจะเพี้ยนแต่ก็แต่ก็ฟังดูไม่เหมือนเพี้ยนเออถึงจะลอง
เสียงพ่วงเสียงพ่วง
เสียงกว้างคือจะกว้างดาบบ่
เพี้ยนนิดนึงอ่า เออโอ้ย สว่างน้ำมัน <laughs>
บ่มีอหย่างแน่นอนถามวัน
ไม่ไม่
โอ้ยแน่จ้า
เอาอีหลีอีหลีเสียงเสียงเสียงน้องคือมันมวน ถึงจะร้องเพี้ยนเพี้ยนกับกับฟังเป็นบ่เพี้ยนไหม
เพี้ยนอุ้ยอย่าว่าเป็นเพี้ยนกันต่อไอ้เอ้ยเจ้าเฒ่าแล้ว
ไม่มันมันมันมีเพี้ยนแต่มันมันก็ฟังเป็นไม่เพี้ยน
เป็นเพี้ยนกันบ่ได้
เพลงเพียนเพลงเพื่อนเพียน
โอ้โอ้เพี้ยน
เออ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 
คนละเพี้ยน
ฝากยังไว้อ่ะ เดี๋ยวหิวแลนเลย <laughs>
พวกมึงแรงเอาหมอนเนี่ยมัน
ส่วนทางด้านนี้นะครับร้านค้ายายป่วงนะครับ
พี่เข็มเท่าไหร่คะจะได้นับ
ร้านค้าฮะ
เท่าไหร่จ้า
เอา
ผู้กินจากคนนี่
ผู้ใดสิเมากับเมาเด้อพี่น้องเด้ออ่ะ กำลังใจให้ยายป่วง
เปิดระบบหุ้งให้แน่เปิดระบบหุ้งให้แน่
ยายป่วงสเตอร์รูดของเฮานะครับ
ว้าย
อ่ะ
มันจะควรจะ
เอาเอาเอา
ส้มตำที่ร้านของเราก็ไม่ฝานเปียกนะครับเปียง
โอ้ย
เรากินแบบประหยัด
ยายปิดแก๊สเนี่ยพอแล้วยายปิดแก๊สเนี่ย
กินเลยค่ะ
เดี๋ยว เอฟ ซี ข่อยเมาซะก่อนเด้อข่อยจังสิมาบอกเด้อ
จ้า
เออ
มีอีกค่ะมีอีกเนี่ย
โอ้ยขอบพระคุณขอบพระคุณพระเอกเขมกมลชัย
ในถังน้ำแข็งค่ะ
เออ
ใหญ่
โอ้ย
พอบ่น้ำจิ้มนั่นคือประโยชน์เอา
ป้าถงใส่น้ำจิ้มเนี่ย
ใหญ่
พอแล้ว
ร้านค้านะครับส้มตำนะครับมีทั้งตำหุ่งมีทั้งลูกชิ้น
ยายปวงสเตอร์รูด ยายเวอร์
ตีนเปิด
ตีนเปิ่ม
บ่เมียน ทางเขาวางไงก็ว่างกันใช่ไหม
ใจเวอร์ขาจะ
อันนั้นอัน
พอแล้วเออพอแล้ว
อันบีกแตก
เออยายเวอร์เบรกแตก
ติดตามช่องเวอร์ได้นะคะเด้อช่องยูทูบเวอร์สเตอร์รูดอ่าลำเพื่อนน้ำไหลเชี่ยวจ้ะ
อืม <laughs> มันสุด เพื่อนน้ำไหลเสียวพะนะ
บอกเอฟซีไปน้ำเนี่ย
เออเอา
บอกไอ้ที่ได้จะขีดเปิดว่าเปิด
เออติดตามกันไปพี่น้อง
จะขีดไทยว่าไทย
คันหาบ่พอกับไปพุ่นน้ำลำน้ำมูล
จ้ะ เอาจ้ะ
ครับพี่น้องนะครับคือเฮาใส่วัตถุดิบนะครับ
ผู้ใดอยากกินขัวจิริต
ครับบักพริกบักพริกกับบักพริกตากแห้งจนขึ้นล่าแล้วนะครับ
ไม่ได้ตากได้จ้า
นะบัก
บักพริกอันอิ
ตากคน
ครับ
เพิ่นเอาไว้ในตู้ตั้งแต่บุญแจกเขาปีก้อน้
โอ้ โอ ถ้าพ่อขึ้นล่าไปแล้ว
นี่ล่ะนี่ล่ะคู่คู่กลับบ้านไป
นะครับบักกอก บักกอกกับบักกอกเน่านะครับ
บ่แม่นเน่าครับบ่ได้เน่าจ้าบักกอกบ่ได้
ตามมันนี่ให้เพิ่น
เป็นอย่างจัน
เน่า ดองไว้จ้ะ
ดองไว้นะครับ บักเน่ากับบักเน่าเน่านะครับ
เออ
อืมน้ำ
ลูกศิษย์เฮาไก่คันบ่ขึ้นลาเขาบ่มาขายเด้อ
อ่า
ไม่ค่ะ
อ่า
คือของคุณคุณภาพทั้งนั้นค่ะคือไม่ไม่ได้
คือว่า
ของคุณภาพจริงๆของเรามาสดวันต่อวัน
อ่า อ่า
มาวันต่อวันค่ะแต่ว่า
แต่ว่าค่ะ เออ
เสียไปสองเดือนกว่าแล้ว
<laughs> น้ำจิ้มนี่เด้น้ำจิ้มนี่เฮ็ดจักมือแล้วนี่
เอาน้ำจิ้มน้ำจิ้มมัน
สุดที่บ่
สูตรผีบอกจ้า
<laughs>
กินแล้วเบียร์เลย
หาจนหอยหนังรถตั้งคุณนะลูก
รอดก็รอดบ่รอดก็เป็นอัมพาตจ้า
เออเอาพี่น้องผู้ใดสะดวกเมากับเมา
ร้านเราถ้ากินแล้วไม่ขี้ไม่ใช่เรา
เออ
เอาเอาหนู
เอามัน
แต่ว่าขายหมดทุกวัน
อ่า
สเตอร์รูดรับประกันคุณภาพความอร่อย
เนี่ย
แซ่บนัว
เออ
กินแล้วยิ้มทั้งวันค่ะ
เป็นหยัง
น้ำปลาแดกต้มใส่ใบชากับ
แม่เอา
<laughs>
กับท่อม
เอาคนเฮ็ดบ่ใจติเจ้าอ่ะ บ่ให้การสนับสนุนข่อยโดนแล้วเด้อข่อย
ปลาแดกนี่เขาคิดสูตรมาใหม่ค้นคว้ามาเองเลยค่ะ
อืม
ประเดี๋ยวยังครับ
ปลาแดกกับแจ้
เออ
กับแก่บ่คิดกระป๋อมบ่
แม่น
เดี๋ยวข่อยสิมีข่อยสิมี เอฟ ซี เหมาอยู่เจ้าต้องให้
ขอบคุณจ้า
ให้การสนับสนุนข่อยคือเก่ายายปวง
พัก พักขั้นจองนี่ก็เจ็บเอาอยู่หนองมันแพงนี่เด้นี่
อย่าว่าอยู่หม้องใดอยู่หม้องข้างส้วมนะบ่
เลาะ
บ่
เลาะข้างเบิ้งเวอร์
อยู่หน้าวัดอยู่หน้าวัด
เวอร์
หลวงพ่อเพ่งมาสั่น
เวอร์
คือว่า
เลาะข้างโดมเก่าแม่บอกข้างข้างไปรถตัก
โอ้
นี่ กะลำนี่เฮาออกมาจากแต่เขาเลี้ยงสั้นบุญได้นี่
โอ้
เนี่ย เจียสีมาหอดเบิ่งดูน่ะ
กิน
ออกเลี้ยงเบิด
เออกินแล้วสิบ่ได้ได้ใช้ฤทธิ์ดาบวงพระจันทร์พุ่นติ
ผักบุ้งนี่เฮามาตั้งแต่กวางตุ้งพุ่นนี่ประเทศกวางตุ้ง
เอาลงมาแม่แม่เขาหาถุงอยู่
เอา
ผู้
พูดได้ไร
ผู้บ่าว
โอ้ยข่อยก็ว่าอยู่
โอ้ย โฆษณา
เว้าหยอกกันเว้าหยอกกันน้ำจิ้มก็แซ่บเลยพี่น้องน้ำจิ้มนี่เป็นสูตรต้นตำรับของลูกชิ้นอีหลี
ครับ
นี่ยายปวงเป็นผู้ผลิตเองแต่ว่าเห็นเราแกะซ่องอยู่เท่ใส่
อืม
แม่
สวัสดีครับสวัสดี
มาแล้ว
ป้าสวัสดีจ้าพ่อ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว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 
สุขุม
นะบ่แม่นพอหยุด
ใส่พอสุขุม
เอาว่าเป็นพ่อสุขุมสิ
พอหยุดพอหยุด
สุขุมจะได้อีกพอสุขุม
เออ
โอ้ย
อีหลีปาด
จังใดไม่เลี้ยวเบิ่งดีๆยายปวงเท่านั้น
มึงก็ตบกูแห้งแต่จนว่าดังแปะมันนึง
ยายปวงเท่านั้น
ตัวไม่ด้วยเนี่ยก็เลยจังหวะดีทั้งนั้น เออนั่น
<laughs> คือดังแฮงเด้อ
ไปเบิ่งรถไปได้ได้ไป
ยัง
ฮะ
ยัง
เอา
ได้ไปรถ
บ่เอาไหม
เบอร์ได้แล้วได้รถ
รถหยัง
รถดี
โอ้
ดังแป๊ะมันนึง
โอ้ยเมื่อยโอ้คือตีดีแท้คือดังดีแท้
เอาไหมด้วย
ดังได้จังหวะไหมเอาเสียงเสียงเสียงเน้นเสียง
เอาไปจำนวนเถอะคุณจบ
เน้น
ก็
เอาละเอาละ
ก็ยังดังดีเดี๋ยวเดียวกันนี่เอาไปฟังอีกจังหน่อย
ขนมเส้นขนมเส้น
อ่า
ฮะ
ขนมเส้น
เอาปุ้น
ว่าจะว่าตะขี้เดียดหลายเฮ็ดว่ามวนๆขนมจีน
เอาดูครับ เขาปุ้นบ่ครับเขาปุ้นอ๋อมื้อนี้มีข้าวปุ้นฟรีครับ
เออ มึงก็ตีกู แปะแปะอยู่เว้ยซีเดียหรอ
เออเออ นี่เดี๋ยวเอาเล่าเนี่ยเนี่ยจังหน่อยนี่เล่าผ่ามัดหัวไปอย่างดี
ถ้าได้กินฝีมือยายปวงอยู่ปลาปลาแดกเสียบมาสั่นมา
โอ้ยประเด็ก
เฮ้ยประเดี๋ยว
ประเด็กกับแก่ได้นั่นน่ะ
เขามาตรฐานอยู่แล้วบ่ต้องห่วงร้านนี้คาเฟ่อยู่แล้วบ่ต้องยังประเดี๋ยวเขาปรุงด้วย
อย่ากินพอ เดี๋ยวเดี๋ยว
ส่วนผสมหลัก
กิน
ส่วนผสมอะไร
ก็คือ ยาไอ้ข้ายาหมาแดง
เดี๋ยว ไม่ใช่ไม่ใช่วันวันนี้ให้เดี๋ยวให้อ่ารถเทศบาลมาดูดซ่วมก่อนเพราะว่าวันนี้เรากินของเฮียป่วงแล้วส้วมเต็มแล้ววันนี้น่ะ
โอ้
อืม
ส้มเตรียมเลยบ่
ส้วมเต็มเลย
บ่ได้กินแล้วก็ไปปล่อยออก
แม่นผู้ใดกินนะไปปล่อยออกเพราะว่าช่วยกันสนับสนุนเราเด้ต้องกินแล้วก็ปล่อยออกแล้วก็มาสนับสนุนใหม่อ้าวเสียบได้พี่น้องเออน้ำปลาแดก
มีส่วนผสมหลักก็คือถ้าถ้าน้ำจิ้มของเราก็ส่วนผสมหลักก็คือยาไผ่
เบาหยอกกันเด้อพี่น้องเด้อเบาหยอกกัน ครับ
อันนี้ของลูกสาวเป็นบ่นี่
ของแสบของดี
แต่ว่าลูกชิ้นเอามามือต่อมืออีหลีเด้อพี่น้องบ่อันเว้าหยอกกันซื้อๆบ่ได้บุหรี่เอามามือต่อมืออีหลีเพราะว่ามือเช้านี่ยายปวงลูกไปเอาแต่ตีสี่จ้ะ
นะครับ น่ะ เอายังอ่ะ
ไปเอาลูกชิ้นเนี่ยค่ะ
บ่แม่นเจ้
ลูกบักฮา
โอ้ยเท่หาดเจ้าของลำ
ไม่ โอ
ลงหาพนะ
อีปิดพ่อมึงกระได
้ย
อยู่ว่ายากระด้ากูบัดนี้ นี่ยัง
เลียออก
บาสนี่เห็นคนแขนเนี้ย
โอ้ยเลี้ยวออกคะแนน เดี๋ยวไปเอายังก็เอาว่าว่าแม่รู้ไปเอามือเช้านี่
ฮะ
ไปเอาบักกันนั่นอยู่มหกนะบ่
บอนี่แปลลูกชิ้น
โอ้บ่
บางนั้นอยู่มหกอยู่รอบ้านน้องบอนนี่บัก
ไอ้ผมจะแซ่บจะพกไหมครับ
ฮะ ตามเอาตัวกันจะกินแซ่บ
เออเออ
มาหาใส่คนอย่าง
เออเออ เออ เออเอาล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้ซ้ำเนี่ยครับพี่น้องนะครับเดี๋ยว
ที่เราจะไม่
เท่าไหร่เนี่ย
ยังว่ากันนะครับเรื่องการสนับสนุน
เอาเท่าไหร่ เท่าไหร่ลูก
ว่าทุกขุมมาลูกชิ้นจะไม่จะว่าทุก
ครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามขอบคุณความมาความแพงทุกหม่องทุกบอลฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้แน่กันแล้วกันนะครับทุกความมาความแพงก่อนคลิปต่อไปครับพี่น้องครับสวัสดีครับ